บ่แล้วดอกพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามาแต่ละมื้อแต่ละเว็นของอ้ายตีบกะสิแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ซุมื้อเลย ซุมื้อนี้นางรู้หน้าที่นางเด้ นางตื่นขึ้นมานางจะขัดห้องน้ำทั้งเช้าทั้งแลงจ้าพี่น้อง ข้อยกะช่วงนี้กะอวยยศให้แกจักหน่อยแหน่ แกจะได้มีความขยันหมั่นเพียร มึงกะไปกินกาแฟในห้องน้ำเนาะ โอ้ กูกะงึดมึงหลาย มันแซ่บได้จั่งใด อะ ขัดๆ ถูๆ เช็ดๆ ไปหั่นล่ะ เพราะว่าในห้องน้ำนี่ มื้อหนึ่งนางมักเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปกินกาแฟ แล้วก็ไปดูดบุหรี่ในห้องน้ำ มีความสุขจ้าพี่น้อง ก็เลยยกพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่ส่วนตัวของนางอีกหม่องหนึ่ง เพราะว่านางใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนี่ โอ้ย พี่น้อง มีความสุขแฮง ดูดบุหรี่ ดูหนัง ฟังเพลง แล้วก็กินกาแฟในห้องน้ำ ก็สิแม่นความสุขของนางแหละ ก็ซ่างหัวเถาะ แต่ถ้าคนธรรมดาปกติคือหมู่เฮานี่ก็คือบ่มีผู้ใดอยากเข้าไปกินอิหยังในห้องน้ำดอกเนาะพี่น้อง ต่อให้สะอาดก็บ่ได้อยากเข้าไปกินเด้อกาแฟในห้องน้ำหั่นก็ได้ หรือว่ามันได้อรรถรสก็บ่จัก ก่อนที่นางจะออกไปข้างนอกซุมื้อนางก็ทำหน้าที่ของนางก็คือนี่ล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ยกให้เป็นหน้าที่ของผัวไปเลยจ้า เพราะว่าเมียมีหน้าที่แพ็คของส่งของให้ลูกค้า แบ่งๆ หน้าที่กันไปจ้าพี่น้อง เฮาบ่ได้บีบข้าวปุ้น ซุมื้อนี้เฮาก็เฮ็ดหน้าที่แบบนี้ล่ะ แบ่งๆ กันไป เฮ็ดคนละหน้าที่แล้วก็แยกย้ายกันไปคนละส่วนล่ะจ้าพี่น้อง นางก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ เมื่อก่อนก็สิเป็นแม่ย่าวัยรุ่นมาปัดกวาดเช็ดถูให้ ตอนนี้ก็นางก็เฮ็ดแทนแม่นาง ส่วนข้อยนี่คือขี้คร้านค่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังเลย ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังจักอย่าง ขายแต่ของส่งแต่ของก็พอจ้า ส่งของแล้วเรียบร้อยก็ไปหาเลาะหากินไปตั๊ว บัดทีนี้ กินตำบักหุ่งนำหมู่นำพวกนำหยัง นี่ล่ะ นางบอกว่าฉันทำหน้าที่ของฉันเสร็จแล้วนะ แล้วฉันก็จะไปข้างนอกแบบสบายใจหั้นนะพี่น้อง ไปโลดไป อยากไปทางใดก็ไปโลด บ่ว่ากันจ้าพี่น้อง อย่างน้อยๆ นางก็เฮ็ดหน้าที่ของนาง นางก็รู้หน้าที่ของนาง ถึงเวลานางก็กลับมาบ้าน เอาเป็นว่าบ่เจ้าชู้ บ่กินเหล้าเมายาก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เรื่องอื่นเฮาค่อยปรับกันไป ก็ซ่างมันเถาะ หันมาที่ข้อยจ้าบัดทีนี้ ส่วนโตข้อยก็บ่มีหยังจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินกาแฟ รับออเดอร์ลูกค้า เคลียร์ออเดอร์ลูกค้า ส่งของให้ลูกค้า แล้วก็ไปส่งของให้ลูกค้าจ้าพี่น้อง ไปส่งของส่งหยังให้ลูกค้าแล้วก็ไปหาเลาะกินข้าวกับหมู่ คันมื้อใดบ่ได้ไปหาหมู่หาพวกก็ประมาณนี้ล่ะ หลายๆ คนก็สิถามแหน่ว่ายายเจ้าคือแบบอยู่ทุกข์อยู่ยาก ใช้ชีวิตแบบลำบากแท้ ก็ลำบากอยู่จ้าพี่น้อง คนเฮามันใช้ชีวิตบ่คือกันดอก มักไผมักมันแต่ละคน บางคนบ่ฮู้ก็สิว่าใช้ชีวิตลำบาก แต่สำหรับข้อยมันก็บ่ได้ลำบากมากมายดอกจ้า เพียงแต่เราไม่ได้รวย ไม่ได้ใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหราเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ม่อๆ แม่ๆ ไปนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนมีเงินขนาดนั้น เฮาบ่ได้ขายของได้เยอะขนาดนั้น พอสิได้ใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหรา มื้อๆ หนึ่งได้กาแฟแก้วหนึ่ง ขนมปังสองอันนี่ก็คือโอเคแล้ว อยู่ได้แล้วจ้า แล้วก็ตำบักหุ่ง แค่นี้มีความสุขแล้วจ้า กลับมาฮอดบ้านพี่น้อง มาเจอแม่ย่าวัยรุ่นข้อยก็สิประมาณนี้แหละ ไทเจ้าเมืองดื้ออีกแล้ว มึนอีกแล้วพี่น้อง ไปล้มมาอีกแล้ว เลือดสะเลือดซายมา ไทเจ้าเมือง ข้อยเทิงอยากหัวเทิงอีตนชาติพี่น้อง ลาวบอกบ่ฟัง ลาวดื้อ ปีนี้ไทเจ้าว่าลาวล้มจักเทื่อแล้ว เอา ก่อนข้อยกลับไทยนี่ก็ล้มเอาหัวฟาดพื้น ก็ได้ไปนอนโรงบาล ก็บ่ได้พ้อลูกไผ่หั้นเด้ ก่อนกลับไทย แขนแตกขาแตกคือกันจ้าพี่น้อง ก็บอกบ่ฟัง ก็ได้แต่จ่มนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ผู้เฒ่ามึนแฮง บัดทีนี้มารอบนี้เอาอีกคือเก่า ข้อยก็จ่มให้เพิ่นคือเก่าพี่น้อง เบิ่งดูบ่ให้จ่มได้จั่งใด เบิ่งดู ข้อยก็เทิงจ่มเทิงหยัง ลาวก็รู้แล้ว รู้แล้ว ลาวว่าหั่น คันลูกไผ่จ่มก็ฟังอยู่ แต่ว่าก็ฟังได้เทื่อละคราว แต่ว่าคันลูกชายมาเห็นในสภาพนี้ก็คือโดนยับเลยค่ะพี่น้อง ถืกลูกชายด่าอย่างคักเลย ผัวข้อยนี่ก็จ่มเด้ เพราะว่านางบ่มักเลยให้แม่จั่งซี้ เพราะว่าแม่น่ะบ่ฟัง พ่อกับแม่นี่คือดื้อรั้นแฮง เป็นผู้เฒ่าที่ดื้อดื้อพี่น้อง ข้อยก็บ่รู้ว่าผู้เฒ่าเฮือนอื่นเป็นแบบนี้บ่ จนว่าเจ็บจั่งซี้ก็ยังบ่สะใจลาวอยู่เด้พี่น้อง ข้อยบอกว่า เออ เจ้าก็จะแม่นโพดแม่นโพเนาะแม่เนาะ อยู่เมาะๆแมะๆเป็นบ่ เจ็บจนได้เรื่องจนได้พี่น้อง ตอนลูกชายลาวมา บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยเว้าให้ผัวข้อยฟังว่า ที่รัก มื้อนี้แม่น่ะไปล้มมาเด้ ข้อยว่าหั่น เอาหัวเข่าลงแขนศอกเข่านี่เลือดออกกระสะกระซายเลย ข้อยว่าจั่งซี้ ลูกชายลาวก็จ่มพี่น้อง มาฮอดเฮือน กลับมาฮอดเฮือน ไทเจ้าเบิ่งสภาพเข่าลาวก่อนเด้อจ้า พุ้นน่ะเลือดออก ศอกอีกต่างหากเด้พี่น้อง ลูกชายมาก็สูนแฮง สิย่างไปจ่มให้แม่ สิย่างไปเบิ่งแม่หั้นนะพี่น้อง บอกแล้ว คัน ณ ช่วงเวลานั้น คันแม่นอยู่นี่ก็คือจ่มให้แม่อย่างคักเลย บอกบ่ฟังจ้าพี่น้อง บ่ให้ลูกจ่มได้จั่งใดก็เป็นตาจ่มอยู่เด้ หาลางเทื่อหั่น พุ้นน่ะ เพิ่นอ้อนลูกชายเพิ่น ลูกชายเพิ่นก็ด่าเอา บ่คือลูกไผ่เด้อ ลูกชายหั่น เพิ่นอ้อนลูกชายบ่ได้เด้อจ้า ลูกชายนี่ด่าเอาอย่างเดียวเลย ลูกชายนี่บอกหลายเทื่อแล้วหั้นนะพี่น้อง ลูกไผ่ก็ยังอ่อยเอาอยู่ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่จ้า